สวัสดีครับทุกคน เพิ่งกลับ มา เพิ่งเลิกงานกลับมาถึงบ้าน ก็เลยต้องมาทำกับข้าววันนี้ ดูครับ รวนไก่ ก่อน ให้มันร้อนก่อน วันนี้จะทำเมนู อ้าวลูกหมาเรียก นอนอยู่ในบ้าน สงสัยอยากกินไก่ ไม่มีอะไรมาก ทำแบบบ้านๆวันนี้มีเมนูเด็ด มี กระเทียม ต้นใหญ่ กับ เนื้อ วัว ซื้อมาจาก นี่ โลตัส มีผัก จะทำเมนูนี้ผัดเนื้อวัวกับต้นกระเทียมใหญ่ มีอันนี้ มะเขือเทศ เครื่องผัดอยู่นี้โอ้หอมจัง เดี๋ยวนะครับ คนก่อน เมนูนี้เมนู ไก่คั่ว ไก่ค้างคืนคั่ว